สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม shigeshajo นะครับ วันนี้เราจะมาทำไอเขาเรียกว่าอะไรวะ โตโบกิราเมงนะครับ ประมาณนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์แต่ว่าอยากกินอะชอบ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาสอน ใครๆเขาก็ต้มมาม่าเป็นอยู่แล้วแหละแต่ว่าที่พิเศษก็คือเราจะใส่กุ้ง แล้วก็ทำไข่ดาวด้วย ก็เดี๋ยวขั้นแรกเราจะไปต้มน้ำมันก่อนอ่ะทีนี้เราก็จุดไฟแล้ว แล้วน้ำที่เราของเราเนี่ยเราก็ต้มแล้ว เราก็ใส่ นั่นแหละสวยงาม แล้วเราก็รอจนกว่าจะเดือด นั้นตัดภาพไปตอนเดือดเลยแล้วกัน ระหว่างที่เรารอมันเดือดเนี่ย เราก็แกะแพคเกจจิ้งนะครับ รอแป๊บนึงไปเอาจาน พอดี เดี๋ยวหยิบมีดแป๊บ ซึ่งหนึ่งห่อเนี่ยคุณจะได้เส้นประมาณนี้ กับน้ำซอสมันหน่อย ก็หั่นไปเลยสามห่อ มา ทีนี้ พอเราเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่ารอต้มเลยทีเดียวทีนี้พอมันเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่เส้นแม่งลงไปเลย ซึ่งภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเส้นเนี่ยเขาจะเรียกว่าแม่ง ออกเสียงว่าแม่งแม่ง ประมาณนี้นะครับก็ต้มแม่งไปเรื่อยๆรอจนกว่าแม่งจะไอ้นั่น เออเหลวมั้งไม่รู้ดิ ก็ตัดรอจนกว่ามันจะนั่นแล้วกัน ทีนี้ก็จะมาระหว่างรออ่ะเส้นน่าจะสุกแล้วแหละแต่ว่าระหว่างนี้เราก็ทำให้น้ำมันมันเดือดแล้วก็ผัดกุ้งไปก่อน ใส่น้ำมันสักนิดนึง ซึ่งน้ำมันเนี้ย มันเป็นน้ำมันหมูซึ่งภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าบุตาอาบุระนะครับ ซึ่งตรงก็แปลตรงตัวนั่นแหละแปลว่าไขมันหมู ก็ทำให้มันร้อนให้มันเดือด ส่วนเส้นเนี่ยผมว่าน่าจะเสร็จแล้ว เรามาสะเด็ดน้ำกันเลย ซึ่งตอนสะบัดน้ำให้มันออกเนี่ยพยายามทำให้น้ำเนี่ยออกจากเส้นให้เยอะที่สุดก็ผัดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ นะครับเสร็จแล้วก็วางไว้ อ่ะเห็นไหมกระทะความควันอ่ะเริ่มออกแล้ว ก็ให้น้ำมันเนี่ยมันไปทั่วๆหน่อย แล้วเราก็ปรับไฟเบาๆหน่อยถ้าแรงไปเนี่ยข้างนอกของอาหารอ่ะมันจะสุกแต่ข้างในอ่ะจะมันจะไม่สุก ซึ่งกุ้งของผมเนี่ย มันไม่ใช่กุ้งดิบมันผ่านการต้มมาแล้วนิดหน่อยเห็นไหมสีก็จะส้มๆหน่อย นะ เสร็จปุ๊บทีนี้เอ้ยเริ่มได้แล้วอ่ะ คุณก็รู้ใช่ไหมต้องทำยังไง ดูสีนั่นสิ ฟังเสียงฟังเสียงโอ้โห เสียง ทีนี้พอมันผัดไปเรื่อยๆสักแป๊บนึง ได้เวลาแล้ว ใส่เส้นลงไปเลย นี่ปรับไฟให้เบาหรือปิดไฟเลยก็ได้ แล้วก็ค่อยเอาน้ำซอสมาเนี่ยแกะ ซึ่งถ้าเราไม่ปิดไอ้เจ้าเตาแก๊สเนี่ยแล้วเราปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยเส้นมันจะไอ้นั่นสุกแล้วมันก็จะกรอบ มันจะทำให้เวลาเราผัดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งอ่ะมันกรอบแล้วมันก็จะไม่อร่อยมันจะแข็ง ฉะนั้นเราก็ปิดไฟไว้ก่อน เดี๋ยวเชฟขอ ไปเอามีดแป๊บนึงเจ้านี่มันไม่ยอมแกะให้เชฟอ่ะมันนิสัยไม่ดี เออ นี่ซองสุดท้าย แล้วก็เปิดไฟเลย เปิดไฟประมาณกลางๆอย่าเปิดไฟแรงมากเกินไป ทีนี้เราก็ผัด พยายามให้ทุกส่วนของมันเนี่ยเข้ากัน ซึ่งไอ้น้ำมันหมูเมื่อกี้ถ้าผมมันไม่ถ้าเกิดผมอ่ะไม่ใส่น้ำมันหมู เส้นมันก็จะติดกระทะแล้วพอผัดอ่ะ มันก็จะติด แล้วก็มันก็จะผัดไม่ค่อยได้ซึ่ง พยายามคลุกให้มันเข้ากัน ทั้งกุ้งทั้งเส้นทั้งซอสเนี่ยให้มันเข้ากันเป็นส่วนเดียวกันเลย ซึ่งไอ้ยี่ห้อเนี้ยผัดไปสักแป๊บนึงอ่ะซอสมันจะเริ่มแห้งเขาก็เลยแนะนำอ่ะให้เราใส่น้ำ ไม่ต้องเยอะมากอุ้ยอะไรตกอ่ะใส่แค่นิดเดียวพอ สุขอนามัยนะครับล้างก่อนมันตก แล้วก็ผัดต่อ อ่าสีอ่ะเริ่มได้แล้ว เห็นไหมครับทุกคน โอ้โหสีสวยงามมาก แล้วก็ปิดกระทะครับ รอแป๊บนึงเดี๋ยวเชฟไปเอากระทะเดี๋ยวจานไปเอากัน เห็นไหมครับสวยงาม ซึ่ง เดี๋ยวเราจะไปทำไข่ดาวนะครับเราจะทำไข่ดาวกันต่อเลย แล้วก็เอาน้ำมันอ่ะให้มันทั่วๆกระทะหน่อยถ้ามันไม่ทั่วกระทะเนี่ยเวลาเราทอดไข่ดาวอ่ะเดี๋ยวไข่มันจะติดกระทะ พยายามปรับไฟให้มันเบาๆนะครับเพราะว่า ถ้าเราปรับแรงเกินไปเนี่ยข้างนอกมันจะสุกแล้วข้างบนเนี่ยมันจะไม่สุกแล้วก็จะดิบดิบอยู่ข้างบนอย่างนี้นะครับพยายามทำให้มันปรับไฟกลางๆหน่อย ก็รอจนกว่าข้างบนมันจะสุกนั่นแหละ ซึ่ง ทุกคนผมมีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่จะมาสอนทุกคนก็คือ ตะหลิว พยายามเช็ดน้ำออกเวลาคุณล้างเสร็จ ถ้าคุณทำอาหารพวกอาหารทอดเนี่ยแล้วตะหลิวตะหลิวคุณอะเปียกน้ำอะแล้วคุณจุ่มลงไปอย่างเงี้ยคุณแบบ อย่างเงี้ย ตะหลิวคุณอะพอน้ำจากตะหลิวอะมันไปโดนกับกระทะร้อนที่มันมีน้ำมันเนี่ย ตู้ม ระเบิด ผมเคยโดนมาแล้วสองสามรอบ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าน้ำมันเดือดไม่ถูกกับน้ำนะครับ เห็นไหมโอ้โห ไข่สวยเชียว โอ้โหสีสวยน่ากินเชียว ตอนนี้ผมก็ปรับกระทะให้มันเบาๆนิดนึงให้ข้างบนมันเริ่มสุกๆหน่อยเพราะถ้าเกิดข้างบนมันดิบเนี่ยเราไม่รู้ไงว่าข้างในไข่อ่ะมันมีขี้นกหรือเปล่าเพราะว่า เปลือกไข่เนี่ยมันอาจจะมีขี้นกติดอยู่แล้วตอนเราเปิดอ่ะมันไปโดนเปลือกไข่อะไรเงี้ยฉะนั้นแนะนำให้ล้างเปลือกไข่ก่อนแล้วก็ไม่ควรกินไข่ดิบนะครับ ดูดิ ซึ่งภาษาญี่ปุ่นวรรคำนะครับ วันนี้เราจะเรียนคำว่าทามาโกะนะครับซึ่งมันแปลว่าไข่นะครับทุกคน ผมว่าเริ่มได้ที่แล้วแหละ แล้วก็ปิดไฟกระทะ ไอ้ยะ สวยน่ากินมาก ซึ่งวันนี้สิ่งที่เราได้กลับมานะครับ ไอ้ยะสวยเชียว ผมตั้งชื่อว่ามาม่าผัดทะเลขับผัดไข่นะครับแค่นี้แหละบาย